การขับรถไปตามแนวกันไฟรอบเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ทำให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของกระทิงกว่า สามร้อย ตัว และสัตว์ป่าอีกหลายชนิด ทำให้การท่องเที่ยวส่องสัตว์ชมกระทิงมีเสน่ห์ และได้สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางมาดูกระทิงนะคะที่เขตห้ามล่า สัตว์ป่าเขาแผงม้านะคะก็ ทักมากับกลุ่มชาวบ้านนะคะก็จะมีรถแบบนี้นะคะพาขับรถไปตามเส้นทางประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรใช่ไหมคะพี่
ครับ
ก็ระยะเวลาดูก็จะประมาณกี่โมงอะคะ
อ่าประมาณสี่โมงสามโมงครึ่งถึงสี่โมงนะครับกระทิงก็จะเริ่มออกนะครับก็จะใช้เวลานะครับถ้ามาทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์สัตว์ป่าวังน้ำเขียวเนี่ยก็จะใช้เวลาดูประมาณชั่วโมงครึ่งต่อรอบครับรอบหนึ่งก็ประมาณเจ็ดคนนะครับไม่เกินเจ็ดคนต่อรอบ ครับ
ตามเส้นทางเราก็จะขับไปในแนวแบบนี้
ครับ
ก็จะรอบๆเขตที่กระทิงเขาอยู่
ครับเส้นทางการไฟครับใช้ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ครับอ่าตรงนี้จะเป็นอ่าหน้าฝายครับจะเป็นจุดที่กระทิงอ่ามาพักกินน้ำนะครับ ก่อนที่จะหากินต่อครับก็จะหากินทั้งคืนครับ อ่าจะออกข้างนอกทุกคืนแล้วก็ช่วงเช้าอะครับถ้าใครสนใจอยากดู กระทิงกลับนะครับต้องมาพักที่วังน้ำเขียวหรือว่า อ่าจุดกลางเต็นท์นะครับของเขตห้ามล่า ก็สามารถใช้บริการทางกลุ่มได้ประมาณ หกโมงครับกระทิงก็จะกลับเข้าไปในเขตเหมือนเดิม
การท่องเที่ยวชมกระทิงตามเส้นทางที่กำหนด นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้เห็นสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิดแบบไม่อันตราย ยังได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านคลองทราย ชุมชนรอบเขาแผงม้า ที่เคยเผชิญปัญหาสัตว์ป่า โดยเฉพาะกระทิงออกมากินพืชไร่ ก่อนชาวบ้านจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต หันมาปลูกไม้ผลและเปิดเส้นทางการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวมาดูกระทิง ได้ชมสวนและเลือกซื้อผลไม้สร้างรายได้อีกทางหนึ่ง
ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังเขียวเราเป็นโซ่ข้อกลางที่เชื่อมกันสองหน่วยงาน ให้เข้าถึงปัญหา ในการที่จะแก้ไขปัญหาและก็ในการที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกัน วันนี้ครับถ้าสัตว์ป่า ออกมาเนี่ยก็จะมีชาวบ้านที่เขาสามารถช่วยเจ้าหน้าที่ดูแลได้เพราะว่าอะไรเพราะชาวบ้านเขามีรายได้จาก การที่คนมาดูสัตว์ป่าพวกนี้ขณะเดียวกันชาวบ้านเขาก็จะมีการประกอบอาชีพเขาใน สภาวะที่มีความปลอดภัยก็เนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลสัตว์ป่าพวกนี้มีการผลักดันไม่ให้สัตว์ป่านี้เข้ามากินผลไม้ของเขา
ปัจจุบันมีกระทิงที่อาศัยอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าจำนวนกว่า สามร้อย ตัว และอยู่นอกเขตรอบชุมชนอีกกว่า หนึ่งร้อย ตัว การดึงชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล และเฝ้าระวังสัตว์ป่า โดยใช้การท่องเที่ยวเป็นตัวเชื่อมระหว่างชุมชน เจ้าหน้าที่ป่าไม้และผู้ประกอบการ เป็นแนวคิดที่จะทำให้การท่องเที่ยวรอบเขาแผงม้ายั่งยืน เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าบอกว่า ในอนาคตต้องมีการจัดระเบียบการท่องเที่ยวให้เป็นระบบทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นมาชมกระทิง ที่จะจำกัดชั่วโมงละไม่เกิน หนึ่งร้อย คน เพื่อลดผลกระทบและมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อมที่จะส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่า พจนีย์ สายกระจ่าง ThaiPBS รายงาน